สุขแบบไม่มีวันหยุด
อยู่กับคนที่ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก มะเหมี่ยวพรชดานะคะที่เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> มุกดาลลินรักครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นางพญา
นางพญาอะไร
เต็มสิบไม่หักคะแนนเลยเธอ
คะแนนอะไร ยังไม่จบเรื่องเพลง
ไม่จบไม่จบต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้เลยเพราะว่าสวยจริงๆคือเวลาแบบว่าเขาแบบว่าแต่งตัวหรือว่าเวลาแบบว่าถ่ายแบบอะคือกลายเป็นอีกคนนึงที่แบบว่าแบบ
ขอบคุณครับ ทำไมอ่ะตัวจริงหน้าสดไม่ได้เลยเหรอ
เออ มีพลังมีพลัง inner ในเซ็ตเป็นแบบไหนอะ
ก็เขาบอกว่าอยากได้แบบพลัง
เอาพลังนางพญา
ประมาณนั้นพลังพลัง
ห้ามยิ้ม
ไม่ใช่
<laughs> พอรู้ปะพอเขาบีบบอกให้ยิ้มปุ๊บยิ้มไงอะแปลกอะเงี้ยทำไมอะ
ไม่คือหนูเป็นคนที่แบบหน้าไม่เท่ากันไงคะเวลาแบบเรายิ้มเราก็เลยรู้สึกว่าหน้าเรามันแปลกเราก็เลยขอแบบจึ้งจึ้ง
เออ
fierce fierce ละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขอ fierce เลย
ใช่
brief ว่า fierce ปุ๊บสามสองหนึ่งจึ้ง
หึ
นี่เอาสิ เราเราโทษนะโทษนะต้องมีเล่นผ้าด้วยอ่ะแต่เธอสวยจริงๆอ่ะสามสองหนึ่งวุ๊บ
เอาอีกเหรอ
นี่ อีกสักรอบไหมคนดูไม่ทันเอาพอพอแล้วเหรอพอแล้วเหรอ
สารคนดู
นะวันนี้เป็นไงบ้างได้มาถ่ายปฏิทินอีกครั้งหนึ่ง
ก็สนุกค่ะก็เหมือนทุกๆปีที่เราได้มาถ่ายก็ได้เจอเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกๆคนค่ะก็มีความสุขมากๆค่ะ
ครับ เออนะฮะ คือปีนี้สลับกันถ่าย
อืม
ก็จะได้เจอกันแบบผ่านตากันไปผ่านตากันมา
ใช่เมื่อกี้อยู่ในรถเข้มก็เดินผ่านยูโรก็เดินผ่านแต่ว่าไม่ได้ทักทาย
เออ ตายละ เข้มยูโรใจร้ายมากไม่รอนางเอกเธอเลยถ้าเป็นฉันนะฉันเป็นพระเอกนะฉันมานั่งเฝ้ารอให้กำลังใจแล้วมุกดา
เพื่อ
อ้าวก็เพื่ออยากได้กำลังใจไง inner นางพญาก็ต้องมีกำลังใจ
ให้กำลังใจหนูเต็มเลยเนี่ย
อ่า โอเคโอเคกำลังใจเราสร้างได้
อันนี้เราจะมาในธีมดราม่า
อ่ะดราม่าเลย
เป็นดราม่าก็จะเป็นแบบเดทสวยงามอะไรประมาณนี้ใช่
ครับ แน่นอนว่าธีมดราม่าเพราะฉะนั้นนะครับมุกดาสามารถโชว์ร้องไห้ภายในสิบวินาทีได้เลย สิบ เก้า แปดเอาดราม่าไงเราเป็น drama queen ได้ไหม
เพื่อ
<laughs> มันมันยากไปหรอมุกดา
มันไม่ได้ยากไปแต่พี่จะให้หนูนั่งร้องไห้
เอามันท้าทายเป็น challenge ต้อนรับปีใหม่อย่างนี้
พี่ละครหนูทุกเรื่องเนี่ยร้องไห้เกินร้อยฉากพี่ไปดูเลย
เออทั้งหมดเนาะ มุกดาปีหน้าปีมะโรงงูใหญ่
อืม
ถ้าพี่จะถามว่าปีหน้ามุกดาอยากได้ของขวัญอะไรใหญ่ๆในชีวิต
อืม อยากได้ของขวัญอะไรใหญ่ๆในชีวิตหรอ
มุกดาอยากได้อะไร เออ อ่ะเครียดเลยนะ
บ้านก็มีแล้ว
เอาบ้านมีแล้วรถก็มีแล้ว
รถก็มีแล้ว
ฮะพี่การบอกว่าเครื่องเครื่องบินไง
มันใหญ่เกินไป
เออมันมัน
ของานแล้วกันค่ะ
ของานใหญ่ๆอ่า
งานใหญ่ๆ
งานใหญ่ๆ
ทำให้เรามีเงินเก็บเยอะๆ
เออ